เฮียมารับหน่อย
เฮียมารับน้องหน่อย
มันไม่ไกลมารับหน่อย
เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวด้วยนะคะ
ไม่เฮียตอนที่ขาลงไปอ่ะขาโดนอะไรปะ
โทษที
ไม่มีอะไรเลย โบมาแล้ว
เก่งมาก
มาแล้วจ้า อะไร ไอ้ที่ผมมาเล่นน้ำ เขามาหากุ้ง
เหมือนเป็นสระว่ายน้ำอ่ะตอนนี้อย่าตีขาเดี๋ยว อย่าตีขาเดี๋ยวกุ้งหนี
กูลงมาทำไมวะ
ไม่รู้มึงโดดมาทำไม มันคือแม่น้ำเจ้าพระยา
เนี่ยบูต้องเอาขายกไว้บูกลัว
กลัวอะไร
บูกลัวบูจะเหยียบโดนอะไรอ่ะ
หยิบกุ้งก็หยิบขึ้นมาเลยเซียนหรั่งหายไปไหนล่ะ
เซียนหรั่งได้สักตัวไหมคะ
ผมถามจริงที่ว้าย
สุกไปสักกัน
มึงรู้ว่าลงมาเป็นภาระกูมากเลยตอนนี้ กูเล่นของกูดีๆอยู่แล้วเมื่อกี้
ไปด้วย
ปล่อย
ไปด้วย
ไปเอาแจ้งลงมาไหมชีวิตกูลำบากของมึงเนี่ย
ไปด้วย
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ตรงนี้นะครับผมแล้วก็อย่าพลาดความสนุกในช่อง One Playground รายการอื่นๆอีกมากมายนะครับผมเข้าไปดูได้เลยครับ เข้าไปครับ
กดเลยกดเลยกดตีกดตี
เข้าไปแม่
กด
ไปแม่
จิ้มไป
แตงแตงตรงแตงตรง
ไป